สวัสดีนะคะ วันนี้จะพานั่งสองแถวเดินทางไป ตลาดน้ำตลิ่งชันกันนะคะ เดินทางด้วยสองแถวสีเขียว แดงนะคะ สิริราชวัดประดูนะคะ เดินทางครั้งนี้จะผ่านเส้นทางถนนชักพระนะคะทุกคน นั่งสองแถวไปตลาดน้ำตลิ่งชันพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่อยๆลงเดี๋ยวได้รถมันไป กลิ่นท่อแรงมากเลยตรงนี้ ชุมชนเขาบ้านผู้คลองนะคะทุกคน โอ้ คนเยอะ ใช่ใช่
ขาด
รถ
ขาด
ใช่ใช่ใช่
แน่นเชียว
ยืนยืนยืน ตรงนี้วัดตลิ่งชัน
ตอนนี้มันไปวัดเดียว มีตลาดน้ำแล้วอยู่ตรงกลาง ตลาดน้ำ
ยังไม่ถึงเลย ตะก้อน น้ำอะไรวะน้ำฟักข้าว วันนี้มีการตัดผมฟรีนะคะทุกคนนี่ บริการตัดผมฟรีนะคะ คือสีตาไฟนะคะทุกคน อันนี้ทางลงแพนะคะ ทางลงแพ อาหารนะคะทุกคน
ของพี่350 บาทสแกนไหม
จะเป็นแพแม่น้ำนะทุกคน
ก่อนได้ค่ะ เมื่อกี้ป้านั่นของสองนะ นั่งตรงหนูดีนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นคลองตลิ่งชันนะคะทุกคน คลองตลิ่งชัน
ทานอะไรสั่งได้ค่ะทานอะไรดีคะปลาทับทิมปลากระพงกุ้งเผาแล้วร้อนเลยพี่ทานอะไรสั่งได้ เตี๋ยวหมูตุ๋นหมูต้มยำหมูน้ำตกจ้าพี่สั่งได้เลย แล้วก็เตี๋ยว
เป็นแพอาหารนะคะทุกคน บริเวณนี้ก็คือเป็น ที่ลงเรือเที่ยวคลองตลิ่งชันนะคะทุกคน ข้างบนก็เป็น รถไฟสายธนบุรีนะคะทุกคน นี่คือสถานที่ลงเรือนะคะ ลงเรือ ไปเที่ยว คลองตลิ่งชันนะคะทุกคนนะ ท่าเรือตลิ่งชัน อุ้ย แหม ถนนเลียบรถไฟตลิ่งชันนะคะทุกคน สะพานข้ามคลองตลิ่งชันนะคะทุกคน เส้นทางรถไฟธนบุรีนะคะทุกคนธนบุรีไป หลังสวนนะคะ คือเส้นทางนี้นะคะทุกคน นักท่องเที่ยวนะคะ รถไฟมาปะ ข้ามนี้ อันนี้ก็ทางลงไปตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะทุกคน อันนี้นักท่องเที่ยวนะจะเป็นชาวจีนนะ ชาวจีน โอเค sorry อันนี้ทำกระยาศาสตร์นะคะทุกคนกระยาศาสตร์ทำสดๆขายเลยนะคะ ตอนนี้บริเวณนั่งทานอาหารนะคะ สั่งอาหารมานั่งทานนะคะ จะเป็น โต๊ะไม้นะคะ ทุกคน เป็นโต๊ะไม้ นะ อันนี้ก๋วยจั๊บนะคะ แต่ละร้านเขาก็จะ มี สีของภาชนะของเขานะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนวดนะคะ นวดแผนโบราณแผนไทยนะคะนี่ เป็นร้านนวดนะคะทุกคน นี่60 นาที200นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีซุ้ม ใบจากนะคะ ซุ้มไม้ไผ่ใบจากนะคะทุกคน นี่ตลาดน้ำตลิ่งชัน ข้างบนก็จะเป็นรางรถไฟแล้วทุกคน นี่ซุ้ม ใบจากซุ้มไม้ไผ่นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะทุกคน นี่ก็จะมีม้าหินอ่อนให้นั่งค่ะริมรางรถไฟนะทุกคน ก็จะมี ใครร้องเพลงได้ก็ขึ้นร้องได้เลยนะคะทุกคน นี่ ให้ประชาชนคนไทยขึ้นมาร้องเพลงกันทุกคนนะ นี่จะเป็นบริเวณตลาดนะคะทุกคนนะ ก็จะมีสวนพักผ่อนหรือซุ้มพักผ่อนนะคะทุกคนนะ
ตลาดน้ำตลิ่งชันจะมีเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ใครว่างๆก็มาเที่ยวมาชมกันได้ค่ะ
บรรยากาศนะร่มรื่นนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ